ปวดขาปวดขาปวดแข้งกระดูกทับเส้นเดินไม่ได้เดินไม่ได้เข้าห้องน้ำเองไม่ได้อะไรไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยตัวไม่ได้ นอนนอนติดเตียง
อยากได้อะไรก็ให้ถาม อยากให้ช่วยเหลืออะไรก็ให้บอก วันนี้บอกแล้วบอกเอาบุญ ทานกุศลที่เราได้ทำวันนี้ ข้าพุทธเจ้าได้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์สร้างวัดวารามหรือสร้างภิกษุสงฆ์ศาลาต่างๆ ตามจิตใจของพุทธพระองค์ อย่างเช่นเจ้าอาวาสอาจารย์ อย่างนี้เป็นต้นที่ธรรมะ หรือที่ปฏิสันถานเช่น ที่พักสงฆ์ ที่วัดวาราม สรุปแล้ววันนี้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกนานาประการครบถ้วนสมบูรณ์วันนี้ ญาติมิตรชิดหายลูกเต้าเหล่าหลานคนเจ็บคนป่วยเคยหายเป็นทุกข์หายเป็นโศกเป็นโรคเป็นภัยบัดนี้ไม่มี หมอว่าไม่เห็นมีคนป่วยไม่เห็นมีคนเจ็บคนป่วยไม่เห็นมีคนทุกข์วันนี้เรามาช่วยเอาบุญเอาทานวันนี้ทุกคนข้างหลังไม่มีโรคเนาะหายแล้วเนาะทุกคนอยู่บ้านก็หายเนาะมากมายกายกองอยู่ที่นครราชสีมานี่เยอะแยะเลยเพราะว่าอะไรเป็นเมืองรองกับกรุงเทพมหานคร ฉะนั้นวันนี้ก็ สมบูรณ์แล้ว อ่าใครมีภาระที่จะไปภาวนาให้ กรรมฐานหรือว่าภาวนาให้พระองค์ ทรงมีพลังแข็งแรงก็ภาวนาเองถ้าใจเราศรัทธาสาธุ สาธุสาธุสาธุพ่อหมอช่วยได้ทุกคนถ้าศรัทธา ตัดนมตัดที่ตัดมากมายเหลือเกินไม่รู้จะตัดไปทำไมเพราะวันดีแต่เราก็ต้องตัดต้องเชื่อหมออ่าอะไรต้องเชื่อหมอเพราะเราเป็นไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คนอื่นเป็นเราเป็นแต่ตัดไปแล้วอย่าเสียดาย ถ้าเราคิดว่าไม่ดีไม่ต้องไปให้หมอตัด แต่ว่าตัดไปแล้วต้องปล่อยทิ้งปล่อยวางเราก็มาอธิษฐานภาวนาทำบุญใช่ไหม
ใช่
เหมือนเช่นวันนี้ใช่ไหมก็เราหายแล้วเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรพูดไปเองเนอะไม่ใช่เกี่ยวกับพ่อหมอ
คนป่วยหายหมดแล้วแต่เขาไม่มีผมเขาก็ผมขึ้นมาค่ะ ตัดผมเนาะตัด ตัดอ่า นมเนาะ มาด้วยการตัดนมมาถึงเขาก็ รู้สึกว่าจะ หน้าตาเขาก็จะดูไม่ได้เนาะเขาก็ป่วยเนาะมะเร็งเนาะ นี้พอมาถึงเราก็เอ่อ ช่วยพ่อหมอ ดูแลเขาเนาะให้ สุขภาพเขาดีขึ้นก็กินยา ภาวนากินยาเนาะก็ดีขึ้นค่ะ พอตอนนี้ก็รู้สึกว่าจากผม ไม่มี เกือบจะไม่มีแม้แต่เส้นหนึ่ง ตอนนี้ผมดำ เงาเนาะเต็มหัวเลยค่ะสุขภาพแข็งแรงมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนที่ ป่วย เป็นสารพัดโรคมานะคะ คือ หนูเองก็ได้ช่วยพ่อ ดูแลคนป่วยนะคะ ก็ รู้สึกดีใจนะคะภูมิใจที่ว่าได้ช่วยเหลือคนป่วย แล้วก็เขาก็หายนะคะเขาก็ดีดีใจมากๆค่ะและที่สำคัญคืออยากให้พระองค์พา ท่าน รู้สึก ฟื้นคืนมา สุขภาพแข็งแรงให้รับรู้โดยเร็ววันค่ะ
ในที่นี้มีคนป่วยไหมคะ
มีค่ะมีมีทุกคนเลยค่ะที่นี่มีแต่คนป่วยนะคะ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเอ่อป่วยเพราะอะไรทำไมถึงป่วยแล้ว ทำยังไงถึงเอ่อหายจากอาการป่วย
หายหายจากอาการป่วยก็
เริ่มต้นที่ป่วยป่วยเป็นอะไรก่อน
ที่ป่วย ปวดขา ปวดขาปวดแข้งกระดูกทับเส้นเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เข้าห้องน้ำเองไม่ได้อะไรไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยตัวไม่ได้ นอนนอนติดเตียง แล้วก็ไปหาหมอโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลเขาก็ผ่าตัด ผ่าตัดกระดูกทับเส้นมากระดูกทับเส้นมาก็มาให้พ่อหมอรักษาให้ให้พ่อหมอรักษาให้พอดีก็ดีขึ้นพอดีก็หายพอดีมาแข็งแรงตอนนี้ดีขึ้น สดใสขึ้นกินข้าวอร่อยช่วยตัวได้เดินได้จ้า
เห็นไหมคะแต่ละคนก็รู้สึก มีแต่คนป่วยมานะคะสำหรับตัวหนูเองหนูก็ป่วยเหมือนกันนะคะแต่หนูเนี่ยจะจะหนักกว่ากว่าเพื่อนนิดหนึ่งตรงที่ว่าเป็นฝีนะคะเป็นฝีที่ก้นด้วย นะคะแล้วก็จากก้นก็ลามขึ้นมาที่คอพอขึ้นคอมาเสร็จก็มาที่หัวเต็มหัวเลยนะคะเหมือนกับเราจะเอา น้ำร้อนอะต้มแล้วก็มาใส่หัวเรานะคะ ดังนั้นก็เลยได้พ่อก็ได้ยาจากพ่อนะคะจาก พระอาจารย์นะคะพ่อหมอ
พ่อหมอพ่อหมอ
ดูแลนะคะก็ยาประคบนะคะใส่ บนหัวนะคะพอกหัวไว้ แล้วก็ดีขึ้นค่ะ ทุกวันให้พ่อดูแล ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคไม่มีภัยค่ะ และก็อยากให้พระองค์พาสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันค่ะ รู้สึกโดยเร็ววันขอบคุณค่ะ